ไม่ไกลมากอะเมื่อกี้ไอ้ที่นั่นน่ะ
อ่ะพี่อยู่บ้านเล็กบ้านเล็กใกล้ๆบ้านเล็ก
น้องอยู่โรงพยาบาลเลย
โอเคโรงพยาบาลอ่ะโดนเช็คก่อน
ใช่
เช็คหรือเปล่าวะ แต่ถ้าพี่เล่นอ่ะพี่ไม่ขึ้นเช็คโรงพยาบาลนะพี่มาเช็คบ้านเล็ก
โอ้โห ตุบตับตุบตับ
อะ
ไปแล้วไปไหนไม่รู้
อะมามาพี่นี่แหละ เฮ้ยไข่โดนว่ะไข่อยู่ใกล้ๆพี่คนสวนมันอยู่ใกล้พี่เลย
เอาละ คนสวน คน
เออคนสวนโดนไปหนึ่งแผล
แจ็ค ตรงไหน อ๋อ จ็อกเกอร์
คนสวนถอนเก้าอี้เออคนสวนถอนเก้าอี้ไอ้มาแล้วอุ้ยมันตีพี่ตีเว้าตีเว้าแต่มันกลับไปไล่คนสวนละ แหม อันแน่อันแน่ยืนขวางอยู่ครับ ยืนขวางอยู่ครับยังไงครับลังเลครับทุกคนครับลังเล ลังเลก็ปั่นต่ออะเอาดูดิ เอาดูสิ ดูดิ
ถ้ามันทิ้งเพื่อนบอกพี่
ยังไงล่ะครับยังไงล่ะครับเอ้ยตีพี่ไปละเอ้ยไม่ตีครับทุกคนเออมันจะมันตั้งมั่นมันตั้งมั่นเออมันตั้งมั่นกับคนสวนมาก อืมบอกเลย
คนสวนค่อนข้างน่ารำคาญแล้วเพราะมันเรียกโลกได้ไงตอนช่วยเพื่อนอ่ะ
เดี๋ยวมันไม่มีโอกาสได้เรียกโล่หรอกตอนมันจุกเนี่ยมันตีพี่แล้ว
นี่ไง
มันเปลี่ยนแล้วเออ เออโดนแล้วโดนแล้ว เออโดนแล้ว
จ็อกเกอร์หน่อยเนาะอยากไปฮิว
ยึก ปึ้ง พี่ชิ่งหนีละมันไม่ให้พี่ปั่นเครื่องนั้นแล้วอ่ะ เออคนสวนล่วงแล้ว
อ้าวแล้วคนสวนโดนนะ
เออพี่ออกมาจากตรงนั้นแล้ว เครื่องนั้นปั่นไปได้ครึ่งนึงอ่ะ
พี่ไปช่วยไหมไปฮิวให้
เออฮิวมาดิ
เดี๋ยว
ฮิวมาก่อน อืม เอ้ยมันมาหาพี่ต่อมามันจะมาเอาพี่ เอาโนมันไม่เอาคนสวน
เอาแล้วพี่คนสวนร่วงแล้ว
เฮ้ยมันปล่อยอ๋อมันปล่อยลูกไฟมามันปล่อยลูกไฟมา โอ้เฮลเอมเบอร์ลืมไป
เฮมเบอร์ แล้วก็จ็อกเกอร์
เฮ้ยพี่ไปช่วยยากแล้วอ่ะต้องเข้าสองคน
น้องวิ่งอยู่
เฮ้ยมันจะมาเอาพี่เว้ยมันมาเอาพี่ละพี่อยู่ในบ้านเล็ก เฮ้ยมันกลับไปมันเฝ้ามันปล่อยตุ๊กลูกไอ้ตุ๊กตา เข้าสองนะเข้าสองนะ
ว่ามัน เจพี
เข้าสองนะ ตีว่าว ตีว่าวและและปล่อยลูกไฟโอ้ยพี่โดน เออไป
น้องตีที่นึง
ไป ไปเลยไปเลยไปเลยน้องเราวิ่งตามกันไป
ก็ใครตามหลังน้องมาตกใจ
พี่เองพี่เอง โอ้ยคนสวนโดนแล้ว เออ แหมอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ไปจากที่นี่กันเถอะ
คิวน้องหน่อยพี่คิวน้องหน่อยคิวน้องหน่อย
พี่ติดไทยอยู่
น้องไม่ติดท้ายไง
อืม นั่งเก้าอี้ บ้านเล็ก
ต้องให้คนไปช่วย
แหมพี่ใช้ไทยไปแล้ว
ไกล น้องมีไทยอยู่
เฮ้ยเมื่อกี้พี่ใช้ไทยทำไมมันโดนเร็วจังเลยวะ เออ เออ
หรือเราจะขายทิ้งเลยดีพี่
เหลืออีกสองเครื่องเดี๋ยวพี่จะไปซ้ำเครื่องเดิมพี่ก่อน น้องจะไปซ้ำเครื่องเดิมพี่
เครื่องไหนอะพี่ นั่นน่ะ
เอ่อเครื่องที่มันจุกเหมือนกันเมื่อกี้ แต่เรามา
ไกลกู
ไกลไกลมากเรามาไกลมากเอาเครื่องนี้แล้วกัน เครื่องรูปปั้นพี่เอาเครื่องรูปปั้นนะ
เฮ้ย น้องช่วย เด้งงัดงัดอะ
เครื่องหนึ่งมันใกล้แล้วอ่ะพี่ขอไปเอาเครื่องเดิมพี่ให้ได้ก่อน เออพี่เสียดายเครื่อง
โอเคพี่
อ่า
อ้าว
ทำไมอีกคนนึงมาโดนวะน่ะ มันพยายามจะไปช่วยกันแต่มันช่วยไม่ได้
พี่เหมือน ไม่ทันอยู่แล้วพี่ เราอยู่ไกล แล้วก็อยู่คนละฟากเลย
เอออยู่โคตรไกลเลยอ่ะ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
นี่ห้าสิบกว่าแล้ว
โอเคสองเครื่องระเบิดไปเลย
เออ รอเพื่อนร่วมกันสิพี่
<laughs> น้องรอจุดนะ
แต่ก็
น้องรอจุดแล้วกันถ้างั้นอ่ะ
ใช่พี่
พี่จะระเบิดเครื่องพี่ก่อน
อืม
ร้อย เครื่องมันอยู่ตรงไหนวะพี่จะไปช่วยมัน
เออพี่มาซ้ำเครื่องน้องหน่อย พันมาหาน้อง
เอา อันเปลี่ยนตัวเหรอ
ใช่กำลังวิ่งไปเครื่องพี่เสร็จกัน
เฮ้ยวิ่งมาหาพี่เหรอวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมากดวิ่งกดวิ่ง
มัน
เฮ้ยมันไล่เพื่อนอยู่เพื่อนมันอยู่ตรงนั้นอือหือ ยังไงวะเนี่ย
ตายแล้วไม่มีคนอยู่เครื่องจุดไม่ได้
โอ้ แล้วมาอยู่ที่เครื่องกันสักคนเลย
น้องมีไทยเดี๋ยวน้องช่วยพี่ไปจุด
โอเคได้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 พี่มาที่เครื่องละ
รอจุดเครื่องเลย
ระวังไอ้ตุ๊กตาด้วยนะระวังตุ๊กตาด้วยนะอย่าเทเลช็อคนะบอกไว้เลยอย่าเทเลช็อคนะเอ้ยตุ๊กตามันไล่พี่ โอ้ยพี่จุดเครื่องไม่ได้ตุ๊กตามันไล่พี่ โอ้ ช่วยแล้วนะช่วยแล้วนะ
ต่อ ช่วยแล้ว
แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยมันกำลังจุกอยู่ไปประตูไปประตูไปประตูเลย
อยู่นู่น แต่พี่
จุดละ จุดละพี่จุดละ
เราล้มอ่ะพี่ล้ม
มันมันติดแดงแล้วมันโดนตีไปแล้ว
ตาไม่แดงด้วยว้าว
<laughs> น้องอยู่ประตูนี้ใช่ไหม
มีโอกาส แต่พี่
พี่ทำไมพี่มองไม่เห็นน้อง เออเออเพื่อนล่วงแล้วเราไม่สนละมันแตกแน่นอน เฮ้ย
ถ้า
น้องอยู่ประตูนี้หรือเปล่าทำไมพี่ไม่เห็นน้องทำไมพี่วิ่งไปหาน้องไม่ได้ เออได้ละโอ้ระยะมันก็ไกลพอสมควรนะวิ่งมาหากันเนี่ย
น้องพี่
อืม <laughs> มันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว
น้ำไม่แดงพี่
ไปช่วยเหรอ
ไม่ช่วยอยู่แล้วพี่ หรือช่วยอะตาไม่แดงนะพี่
<laughs> ตาแดงตาแดงแป๊ดเลย
เอาเหรอ
ไป
อ๋อแต่เมื่อกี้โดนหุ่นตีอะ
โอ้
ก็เลยเจ็บครึ่งเดียว จริงๆว่าตัวน่ารำคาญคือหมอนะมันฮิวได้ตลอดเวลา ฮิวสิ่งอย่างเงี้ยได้
<laughs> หมอมันจุกไม่เก่งไง
มันน่ารำคาญ
มันแบบข้ามช้านิดนึง อ่าพี่อยู่สุสาน
อยู่กลางกลางกลางเลย
อยู่สุสานปลอดภัยพี่ว่าไอคนที่อยู่ใกล้ๆสุสานน่ะไอคนที่อยู่ตรงมุม
โจเซฟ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 
อ๋อ ต้องหลบหรือเปล่าอย่างงี้
ใช่พี่
ต้องหลบไหม
อืมหลบดิพี่พี่ไม่อยากโดนฟาดเธอเลิก แต่ไม่ถ่ายรูปพี่
มันไม่ถ่ายรูปมันไม่เจอคนพี่ว่าเอ้าใครก่อนล่ะทีเนี้ย
สมัยเจอคนมั้ง นี่ไง
เข้าสองคน พี่จะไปหาน้องน้องอยู่เครื่องไหน
อยู่ประตูเลย
ประตูนะ
อืมใช่
อืม
แล้วโจเซฟมันอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวไปดูกล้องก่อน
พี่อยู่ในรูปพี่ไม่เห็นโจเซฟอ่ะ
โจเซฟไม่แน่ใจอะรูปมันแปลกๆลองดูหน้ารูปดิมันจะเป็นสถานที่ที่โจเซฟถ่ายรูปตรงนั้นอะ
อ่ะ
ที่ล่าสุดที่มันอยู่อะ
เฮ้ยทำไมพี่ไม่เห็นน้องวะ เฮ้ยใครโดน
โอ้ไม่ใช่น้องว้า
เฮ้ยไม่ได้ประตูนี้เหรอน้องไม่ได้อยู่ประตูนี้เหรอ
ก็ไม่ใช่แล้วพี่ปั่นเลยเถอะ
มันปั่นมันโดนโลไงเข้าสองคนมันเผื่อมันได้สักเครื่องหนึ่งเนี่ยแต่ว่าไกลเกินเกินแบบเนี้ยไม่ได้ละ
เออไปจะหมดแล้ว ไม่ได้พี่ เครื่องเดียวเอง
ใครโดนหิ้วก่อนวะเนี่ยเพื่อนโดน
เออ ผู้ตายพี่โดน
โอ้ยพี่โดนไปหนึ่งแผล พี่มาหาน้องแล้วพี่มาหาน้องแล้ว
มาหิ้วหิ้ว หิ้วมือ ตะกี้เห็นโจเซฟตรงกลางแมป
<laughs> แต่เพื่อนมันฮิวตัวเองอยู่ใช่ไหมมันโดนตีอ่ะ เออสวย
ใช่พี่ ถ่าย
เข้าสองไปเลย
อืม แต่ยาตะกี้ได้เจ็ดสิบกว่าแล้ว
โดนโลไงโดนโล
ใช่
เฮ้ย มันมาทางไหน
ไม่รู้แต่ตึกตักตึกตักอะหนีก่อน
มันมาทางนั้นแหละมันมาทางนั้นแหละเห็นแล้วมันเห็นเราแล้ว มันเห็นเราแล้ว
มันจะเอาใครนี่แหละ
น้องน้องอย่าหนีกันอย่าอย่าห่างกันเกินเดี๋ยวมันวิ่งหากันไม่ได้ น้องหันกลับมาทางโจเซฟแล้ววิ่งกลับมาหาพี่
อุ้ยพี่พี่น้องจะวิ่งอ้อมมันจะวิ่งออก
โอเคกันพี่จะอ้อมไปหาน้องอีกฝั่งหนึ่ง
โอ้โหมันถ่ายรูป
เฮ้ยมาถ่ายรูปป่ะ แหม
กลับไปเครื่องเดิม กลับกลับไปเครื่องเดิมเถอะพี่ไป
เอาเครื่องเดิมเหรอโอเคมา
แต่ให้เสร็จให้เสร็จเลยพี่
น้องโดนแล้วน้องโดนแล้วน้องร่วงแล้ว
เอาให้เครื่องเสร็จก่อนน้องยอมร่วง
เอาเครื่องเอาเครื่องแล้วขึ้นบ้านเลยนะเอาเครื่องแล้วขึ้นบ้านเลย
น้องไม่มีอะไรเครื่องอะไรตรงเนี้ย แน่นอน โอ้โห
มันหิ้วน้องว่ะมันไล่ตีพี่หรือเปล่าวะเนี่ยมันเห็นพี่หรือเปล่าวะเนี่ย
ใช่มันเอาตีฟรีไงน้องทำจะ แต่ต้องวางให้ทัน
มันไม่น่าจะเห็นพี่นะ เออเพื่อนโดนว่ะ เพื่อนอยู่ในรูปเหรอ
ไปช่วยทำไม
ขึ้นบ้าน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 
เอาเพื่อนอยู่นี่
เอ้า
แล้วพัน น้องโดนแล้ว น้องต้องวิ่งแล้วพี่โชคดี
พี่จะหิวเพื่อนละพี่จะหิวเพื่อนละ
น้องจะวิ่งหนี มันอยู่กลางแมปน้องจะวิ่งไปกลางแมปแล้ว
น้องอยู่ตรงไหน น้องไม่ลงห้องวีอะ
ไม่ ไม่เอาพี่มันอยู่ใกล้ไม่เห็นหรอมันตีพี่เนี่ย
โอ้ยพี่บาดเจ็บพี่บาดเจ็บ เฮ้ยพี่รอดพี่รอดมันแสดงมันอยู่กลางแมปมันอยู่กลางแมปเลย
ใช่ไงก็น้องจำได้พี่อยู่ไหนตะเกียน้องก็เลยวิ่งหนีมานี่ไง
โอเคพี่กำลังวิ่งไปหาน้อง
น้องรู้ น้องรู้ทริคของโจเซฟดีอย่าลืมพี่น้องเมนโจเซฟ
<laughs> เออมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ไอฮิวพี่ได้บ้างวะ
ไปยี่สิบปีเลย ไม่ใช่น้องหนึ่ง ตอนนี้น้องวิ่งหนีอยู่ อุ้ย
เฮ้ยมันเห็นพี่มันเห็นพี่น้องหนี
นี่ นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่น้องร่วงแน่ถ้าโดนโจเซฟ
น้องวิ่งมาหาพี่น้องวิ่งมาหาพี่หันมาทางพี่แล้ววิ่ง เฮ้ยมันมันเปลี่ยนคนมันเอาอีกคนนึงมันไม่เห็นน้อง
พี่อยู่ไหนอะ
ชุดชุดน้องเนียนน้องกลับมาที่เดิมเออนั่นแหละกลับมาที่เดิม มันไปตีเพื่อนแล้ว
ไปเครื่องพี่ไปเครื่องไปเครื่องเพื่อนอีกคนหนึ่งอยู่ ไปตรงอยู่เออ
ฮิวฮิวพี่ฮิวพี่ฮิวพี่ก่อน มันอยู่ที่โต๊ะเก้าอี้เพื่อนไปช่วยละเพื่อนไปช่วยละ
ส่ง คนไปช่วย
โอเค น่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่มันยืนเฝ้าว่ะอย่างนี้เราปั่นเลย เออ เราปั่นเลยดีกว่า
โอ้หลุมนี่เลย
ยังไงวะเพื่อนยังไงวะเพื่อนยังไงวะ
เดี๋ยวน้องไปแยกกันนะ
โอเคสวย ถ่ายรูปพอด
ไม่ช่วยในภาพีถ่ายด้วย
อือหือไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
มันตีในรูป น้องสามารถฮิวเพื่อนได้ไหม
แต่นี่ผมไปช่วยในลูก น่าจะติดไทย
เหรอติดไทยเหรอ
ติดไทย
เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ทันไหมเนี่ยน่าจะทันเพื่อนวิ่งมาหาพี่ เออ เอาเพื่อนล่วงว่ะ
เพื่อนมาล่วงสุสาน
เพื่อนอีกคนนึงอะดิ
คนนั้นยังไม่เป็นไรคนนี้มันนี่ไงนั่งไปแล้วอ่ะคนที่นั่งไปแล้วน่าเป็นห่วง
เครื่องสุดท้ายละเครื่องสุดท้ายละ
เขาโดนรถเข้าถ่ายแล้วก็คิวคนนี้แล้วก็ไปรอช่วยคนหนึ่งจุดให้คนเจ็บให้รอจุด
เดี๋ยวมันเร็ว rollback เดี๋ยวมัน rollback
ออกมือเอามือมือ
มันน่าจะเห็นเสาเราแล้วล่ะมันน่าจะเห็นเสาเราละ
เดี๋ยวน้องจะไปรอช่วย พี่อย่าพึ่ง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 
วายพี่พลาด
อย่าพึ่ง
พี่พลาดพี่พลาด อื
บอกเลยว่าอย่าพึ่ง
ม
ต้อง ไปช่วยเพื่อนพี่
พี่กำลังไปพี่กำลังไป
เดี๋ยวน้องรอช่วยคนนี้น้องยังมีไทย
โอเค
รอจุด
โอ้โหมันวิ่งช้ามากเลยอะ เออ บินแล้วกันเออสไปเดอร์แมน อืมไม่ทันว่ะเลยเฟดเพื่อนเลยเฟด
อันนี้ไม่เดินใช่ปะ
เออ คนนู้นยังไม่เลยคนนู้นยังไม่เลย ถ่ายรูปอีกแล้วแล้วเครื่องสุดท้ายนี่ยังไงเนี่ย
อยู่ใกล้น้องด้วย อุ้ยตายตาย น่าจะเอาน้องต่อพี่มา
มันตีใครตัวเนี้ย น้อง
ตีเพื่อนแล้วมันจะไล่น้องต่อไม่ตายด้วย
โอ้ตีเพื่อน
ไป ได้ โดน
อ๋อ
พี่ไปฮิวเพื่อนหน่อย
อยู่กันคนละมุม
มันเอาน้อง
น้องอยู่ตรงไหน
โดนนุ่มเนี่ย
โอเคน้องนั่ง อ่ะพี่ไม่ฮิวเพื่อนละ โอ้โห
ค่อนข้าง เกมนี้ค่อนข้างเยอะเลยอะตัวเซฟยื้อเกมเก่ง บอกเลย
มันมันโดโลแบ็กโนไม่ทันว่ะ มันมาหา ทันไหม ทันอือทันวะทันวะทัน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  ไปเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเออ โอ้โหรอดมาได้รอดมาได้ฮุกเหลืออีกอันนึง
พี่มันกลับมาฝากเข้าพี่มันกลับมาเข้าพี่ต้องเข้าสองตัวนี้
โอ้ มันมันวาร์ปกลับ โอ้โห
ตัวนี้เจ็บหมดอะ
แย่แล้วพี่บอกเลยว่าพี่แย่พี่แย่พี่บอกเลยว่าพี่แย่
น้องก็แย่จุดเลย
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้โหว่ะไม่ทันว่ะเออไม่มีอะดรีนาลีนจ้าอึ้งเลยเพื่อนอึ้งเลย
น้องน้องก็อึ้งพี่เอ้ย
เพื่อนอึ้งเลยเพื่อนบอกอึ้งเลยโอ้แบบพี่อยู่ใกล้ๆด้วยนะถ้าพี่มีอะดรีนาลีนเมื่อกี้พี่ลุกไปช่วยน้องได้ละ โอ้
<laughs>
โอ้ โอ้ยถ้าพี่เข้าไปฮุกมันมันมันฮุกใกล้อ่ะมันจริงๆคือแบบถ้าพี่ฮุกหลังคาพี่ข้ามไปหาน้องได้พี่ก็ช่วยน้องได้เมื่อกี้แต่ว่าระยะมันไม่ถึงไงโจเซฟมันวาร์ปกลับมาได้ทันก่อนอ่ะอืม เอาดิเอาดิ เอ้ยมันชนกันอื้อตายแล้วพี่บอกเลยว่า
พี่ได้มันอยู่อีกฝั่งนึงพี่ไม่ใช่ประตูนี้อยู่ประตูอีกฝั่งนึงเลย
ตายแล้ว เอ้ยโจเซฟมันมาหาพี่แล้ว เออ
น้องน้องก็หาพี่
อ่า
อย่างน้อยเอาเสมอได้พี่อย่างน้อยน้อยเสมอ
อ่า โน no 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 อย่า อย่าทำฉัน ขึ้นรถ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 เออ
พี่จะยังไงพี่ต้องสีอ่ะ
เออไปแล้วพี่ไปแล้ว
อุ้ย
บอกเลย
พี่จะใช้มันไปไม่ไกลอ่ะ มันไปแค่หน้าสุสาน เดี๋ยวกี้พี่ไม่เลิกเฟสนี่ เดี๋ยวเวลาเท่าไหร่ตาแรกหมดอ่ะ
เออ เฮ้ยพี่อยู่หลุมพี่อยู่หลุมพี่อยู่หลุม พี่อยู่หลุม
เฮ้ย เฮ้ย
ออกไปเพื่อนออกไปพี่อยู่หลุม โอ้โนมันมาแล้วโอ้แล้วเพื่อนอีกคนยังอยู่ไหนวะโอ้ยไม่ทันโอ้
มันออกแล้วพี่ คาได้ปะคะไม่ทันเสียดายอ่ะ
แม
มันจะหมดแล้วนะ
่
ใช่พี่ ไม่อยากหลบ